โอ้ยกระลัวเลย
โอเคครับโอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ก็ด่านใหม่เอ้ยคือเกมเนี้ย มีชื่อว่าเกม Payday 2 เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยไม่ทันแล้ว
เริ่มเลย
คือตอนนี้เกมนี้ชื่อ Payday 2 นะครับคือแบบ
ก็เป็นเกมที่สนุกดี
เดี๋ยวก่อน ก็สนุกดีแต่แบบ
ไก่ลับไป
โผล่มาก็ไม่ได้ตั้งใจคือด่านนี้เป็นด่านใหม่พวกผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นยังไงอะนะ
ก็กำลังอึ้งๆกับการ
พวก ผมก็เล่นมานานอยู่
เฮ้ยไปจับตัวประกันเร็ว
เล่นกันมานานแล้วเดี๋ยวก่อนใจเย็น
ก็เลยจะบอกว่า
คือตอนนี้ชุลมุนมากโอเคเดี๋ยวผมไปอธิบายทีหลังนะครับ
ว่า
จอยไม่ได้
นี่ฮะ
ผมเข้าไปกูจอย ไม่คือยังไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขาบอกว่าเนี่ยปล้
ลองออกเข้าใหม่ดิ
น ทำอะไรของผมเนี่ย
อ๋อสเตไอ้เคลตี้อยู่ในนี้ โอเค I get it
เดี๋ยวเอาเข้ามาก็ได้
โอเค ก็คือด่านเนี้ยมันให้ปล้นไปเรื่อยๆ
กด ใช่แถมของเยอะกว่า
ของเยอะกว่าอันก่อนอีก
ในจิวเวลรี่สโตร์
คือเกมนี้ Payday 2เนี่ยพวกผมเล่นกันมาสักพักนึงแล้วแหละ ก็สนุกดีแต่ยังไม่ได้มานั่งอัด กันก็แบบว่าลองเล่นไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นเกมคือเกมนี้มันไม่มีเกม
อ๋อรู้แล้ว กูรู้อะไรแล้ว ทำไม
story นะครับก็คือแบบเล่นไปเรื่อย
เครื่องกูถึงแปลกๆ
ต่าง
ๆเลือก map ไปเล่น โอ้ตำรวจ
ยังไม่ได้ปิด Splinter Cell เลย
เอา
อะไรของมึงเนี่ย
พูดงี้ละก็
เดี๋ยว ก็คือ
ก็วันนี้นะครับก็
เฮ้ยเอา
ถ้าเกิดใครเคยเล่น Payday ภาคก่อนมาก็จะโอเคเริ่มพอจะรู้บ้างแต่ว่าภาคสองนี่คือปรับมุมทุกอย่างเดี๋ยวใจเย็น
โอ้
ปรับทุกอย่าง
ยังคุยไม่เสร็จเลย
ใช่ยังคุยไม่เสร็จเลยคือปรับทุกอย่างต่างจากภาคหนึ่งมากเล่นโอเคเล่นยากกว่า ความสมจริงมากกว่า
แต่ว่าบั๊กกระโดดแล้วลอยได้อยู่ในการนี่มีอยู่
เดิม
คื
โอ้
อสมจริงมากกว่าคือถ้าเกิดเป็นภาคก่อนเนี่ยถือกระเป๋าเนี่ยจะไม่
คือจะบอกผมบอกเลย ผมเข้าไม่ได้
เหรอ
มีความหนักซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ภาคสองเนี่ยจะมีนะครับ
แล้วตัวจะเอียงเลยนะ
ก็คือ เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวจะมีรถมารับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งมายุ่ง
นานละ
มาแล้ว
ได้แล้ว
มาแล้วโอ้หลังจากที่
โอ้โหเข้ามาพอดีเลย
คือก่อนหน้านี้
เฮ้ย
พวกผม
โอเค เดี๋ยวเปิด EMC เอ้ย
ใช้
ยิงเกมก่อน
ความพยายามสูงมาก
เอาให้ศัตรูชะงัก ศัตรูมันชะงักว่ะ
ใช้ความพยายามสูงมากในการเข้า
นั่นไงชะงักละกระทืบมันเลย
ครับ
ใช่ไหม
เอาถุงมาตรงนี้
โอเค
รู้สึกว่าจะมีร้านข้างๆอ่ะรู้ป่ะมันมีร้านข้างๆ แค่นั้นได้มีใส่ซีโฟได้ตามมา
ต่อ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเดี๋ยว
ร้านข้างๆ
ร้านข้างๆไหนวะ
ไหนแล้ว
เนี่ยร้านข้างๆมานี่เร็วมานี่เร็ว
ร้านเนี้ยเหรอร้านรถเนี่ยนะเราเอารถได้ปะ
ร้านรถ ไม่ได้แต่มันมีไอ้นั่นอ่ะเอานั่นหน่อยสิ
ไม่มี C4 มีแต่ดิวเดี๋ยวดิวให้
เอ้า
เฮ้ยไม่มี C4 อ่ะ C4 ดิ
ไม่มี C4
ไม่มันไม่มี C4 ให้แปะ
เอาดิวเหรอ
มี C4 แต่มันดิวมัน
ไม่มี C4 ให้แปะ
C4 ไม่ได้
อ๋อเฮ้ยกลับ ไปคุ้มกันกระเป๋า กลับมาคุ้มกันกระเป๋าต่อดีกว่า
คือ Game นี้นี่แบบ พวกเราเป็นโจรโอ้ใครยิงใครบังอาจใครบังอาจ
เอาเหี้ย
เปล่าเราเป็นพระเอกต่างหากใครบอกเราเป็นโจร
โอ้โหหน้าด้านจริงๆเลย ใส่หน้ากากมาปล้นธนาคารอย่างนี้ก็ยังจะหน้าด้านอีกพูด ว่าเป็น พระเอกเอ้ย
เองในหัวใจเธอ
อี
ถุย
อี อี
เฮ้ยทำไมไอ้บอทนั่นไปไหนนั่นน่ะ
เดี๋ยวหาตำรวจเข้ามาหนึ่งตนเอามาให้ผมก่อน โอ้
โอ้โหบอทโดนกันโดนยิงกันกระหน่ำอะฮะ
เป็นหัว เฮ้ยดิ
แต่มันไม่ยอมร่วงสักที
วเสียลูกกูแก้เอง
เดี๋ยวไปล้างข้างๆหรอ
เจ็บ
ฮะ เรารู้เลยนะ อันนี้หรอ
ดิวเสีย
ป่ะเราไปดูอีกกี่นาทีอะ
มันไม่แอคเซาแล้วก็ตำรวจกระจอกแล้วดิ
โอ้ หรือกี่นาทีอะ
โอ้
ร้อย
โดนยิง
โอ้อีกร้อยวิเอ้ย อีกนาทีครึ่ง โอเคเดี๋ยวรถ
รถมาเมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยว รอกัน
เอาอะไรอ่ะเราอยู่นี้
อะไรนะพีคล็อกพีคล็อกกันน่าดู
เอา
เฮ้ยกดพี่ล็อกกดพี่ล็อก
งี้ป่ะ
เอา
ระเบิด
ตีนไหมล่ะ
ตกใจ เอ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ยพูดจาไม่พอเลยนะเนี่ยมาช่วงมาเชี่ย
ตกใจ อ้าวทำไมไปอยู่ข้างหน้าทำไมไปอยู่ข้างหลังโอ้โห
What the
What the hell
WTF โอ้โหโคตรไกลอะครับ
แล้วเราต้องไปตรงไหนเอ้ามันไปอยู่นั้นนะ พระเจ้าให้ตายเถอะแล้วก็50 เมตรคุณจะฆ่าพวกผมกันหรือยังไง
เอ้ยไปซ่อมดิวไปซ่อมดิว เดี๋ยวคนกระเป๋าเอง
ไม่เห็นจะมีตำรวจสักคนเลย ด่านนี้นี่มันกระจอกตูดมากเลยนะเนี่ย
แต่ด่านนี้ใหญ่
โอ้เหนื่อย
ด่านนี้แปลกๆดิไม่เคย
ใช่แปลกดี
ตัวช็อตมาแล้ว ไม่ตัวช็อตดิ
จริงดิ
ไม่ตัวช็อตตัว
ตำรวจเอาละโอ้โอ้แสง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 โอ้เจ็บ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 ขอโทษครับขอโทษครับผมไม่รู้ผมทำอะไรผิดแต่
โอ้ยอย่ายิงอย่ายิง
คุณใจเย็นคุยกันดีๆก็ได้เราเป็นมนุษย์เหมือนกัน
จะไม่ต้องหนี
เป็นมนุษย์เหมือน
รอเดียวก่อน
เป็นมนุษย์เหมือนกัน
กลับไปลงรถลงรถ
อะไรนะไปลงรถ
ไม่ใช่ไปร้านรถเอ้ยไม่ใช่เอ๊ะเออร้าน
ไปร้านรถ เอ๊ะ
ไป
รถ
เอ๊ะ
ล้างรถ
เอ๊ะไปล้างรถเหรอได้ งี้ไปล้างที่ปั๊มได้ป่ะไม่ต้องมาล้างเราต้องมาล้างเองนะถุยเล่นอะไรวะเนี่ย
ไปล้างรถ ล้างรถ
มาลงมาล้างอะไรคุณพูดอะไรเพ้อเจ้ออีกอะโอ๊ยโอ๊ยใครยิง
เออ
ตกใจเลยเลือดรถ
จริงๆโฟนใช้โฟนไม่ได้หมายความว่ายังไง
ไปร้านรถ เอ้ย
รถยางรถอะ
โอ้เลือดทะลัก
โอ้โหจะบอกว่าปืนผมอะโคตรโหด จริงๆปืนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ คือเราสามารถแต่งปืนได้เกมนี้ แล้วประสิทธิภาพก็จะเพิ่มขึ้นซึ่งภาคก่อนเนี่ยไม่สามารถทำได้
แต่ภาคนี้ก็ทำได้นะครับใน
ทำอะไร โอ้ย
ทำได้ทุกอย่างครับบั๊กก็ทำได้
ทำ บัก
โอ้
คุณนี่
ผมบอกเลยบั๊กเกมนี้นี่เย็นมากทะลุ
เออ
เจ็บเจ็บ
โลก
เสร็จแล้ว
เจ็บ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 
ได้เงินไป3,300
สอบมาก
รอทำไมวะไอ้รอแอสซอหมดก่อนรอแอสซอหมดก่อนเราค่อยไปเอาไอ้นี่
โลก
จริงๆเราไปเลยก็ได้นะแบบว่าเราโหดมากโอ๊ย
วิ่งไปแล้ว ไม่มันต้อง escape ไงถ้าแอสซอ
ขอโทษขอโทษ
หนีระหว่างแอสซอ
ทำไม
ไม่มันไม่เกี่ยวยังไงก็ต้องสู้อยู่ดีเดี๋ยว
เกี่ยว ไม่โอกาสมันจะได้โอกาสเฮ้ยนี่มี safe มี safe มีดีลมาตรงนี้หน่อย
ไหน ไหนจ๊ะ
ตรงนี้
โดนยิงผมจะตายไหมเนี่ย
โอ้โห
ไหน
เป็นดีลที่อะไรรู้ไหมอยากบอกว่าเป็น safe ที่
อยู่ไหนอะ
นี่ไง ไม่ทันละมีคนแปะไปแทนละ
ไม่กี่นาทีเนี่ย
สองอะประมาณ3 นาที
200เลยเหรอ
พอๆกันแหละโถคุณผมก็เล่นสายดิวเหมือนกันนะคือเกมเนี้ยคือสำหรับภาค2เนี่ยครับมันว้ายโอ้
ของเรา 200 ฮะ
มันอะไร
สำหรับภาค 2
อ้าวโฟกไม่ได้เล่นสายมาสเตอร์ไมล์เหรอ
สำหรับภาค2เนี่ยมันสามารถ up skill ได้ เล่นเป็นสายๆนะครับอย่างผมเนี่ยก็เล่นสาย mastermind คือสามารถเรียกตำรวจมาเป็นพวกเดียวกันได้ แต่เผอิญว่าตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะเล่นไงมันมีคนแย่งผมเล่นสายดิวผมก็เลยต้องมาเล่นสาย
ซึ่งเรียกยาก วงเล็บ
mastermind แทน เป็นความอัปยศอดสูมาก โอ้เจ็บ
แต่ข้อดีก็คือ
ไม่ต้องมาข้อดงข้อดีเลยคุณอะไรแย่งสายดิวผมโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
สามารถ ตะโกน แล้วโอ้ย ตะโกนแล้วทำให้
ไอ้เหี้ย
โอ้ยใครยิงใครยิงใครบังอาจ
เพื่อน
เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบนได้ไงเนี่ย
ลุกขึ้นมาได้
อ๋อ สลบเฮ้ยซ้อมดิวหน่อยซ้อมดิวหน่อย
ไม่ทราบว่าคุณ
ตลบมือปะ
โอ้ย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 ลวก
เอ้ยจะล้มแล้วจะล้มแล้ว ล้มแล้ว ยาครับยา
เฮ้ย ลุกขึ้นมาแล้วเนี่ย
ผมไม่สนใจทั้งนั้นนะผมเอายาก่อนละ
เฮ้ย เราสู้เราหน่อยสิ
ลงไปนี่นะครับนี่คือความ สะดวกของสาย Mastermind คือสามารถเรียกตำรวจมาเป็นพวกได้ โอ้เจ็บ ออมคือไม่ทราบว่ามันจะนานไปแล้วนะ
แล้วยิงตำรวจ นี่ตายไหมฮะ
ยิงตำรวจคุณถามอะไรโง่ๆใช้ปืนยิงมันก็ต้องตายดิ
เอาฟิวขัดอีกแล้ว ไปเลยไหมหรือจะ
อีกไม่กี่วิอีกไม่กี่นาที
ไปเลยดีกว่าไหมเพราะมันก็คงไม่มีอะไรคงไม่มีค่ามากหรอก
ใครจะรู้อาจจะมีเงิน100 ล้านอยู่ในนี้ก็ได้นะคุณจะประมาณนะ
ไง จะไปเลยไหมล่ะหรือยังไงหรือทนได้ ไม่รู้สิ
ทนได้อะไรทนได้
ทนได้
เหมือนอะไรอะไรอะไรก็ซ่อมได้ว่า
ไม่ใช่แหละ
อยู่ก็ซ้อมได้
บางทีเข้าไปกระสุนก็จะหมดอยู่แล้ว ไม่อยาก
สุดสองนัดอ่ะโอ้
ใครเอากระสุนมาครับ
ไม่มี
อย่าบอกนะนั่น
หลอนจริง
ไปเลยเหรอ
เดี๋ยวพึ่งเลยเรารอก่อน
ครับ รอก็ได้ไม่รีบไม่รีบนี่
อีก 76วิ
ถ้าเล่นมากันมาเล่นมากันสี่คนนี่จะเป็นยังไง
ก็เรียกตำรวจมา4 ตัว
ได้หรอ
น่าถามเลย
ได้
เออตะโกนไปตะโกนมาได้นี่หว่า ก็คนหนึ่งตายก็ตะโกน
มันตะโกนได้ครั้งเดียวไอ้บ้า
ไม่ก็คนละทีไง
ยืนอยู่ในห้องนี้แหละไม่ต้องไปไหนหรอก เดี๋ยวมันมาเยอะๆก็
เนี่ย
ยัดแม่งเลยไม่ใช่ไอ้ซ่อมฟิวครับ
อย่า ยัดมา พูดจาเพราะๆหน่อยดิ
เปล่าก็
อ่ะอ๋อก็สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกม
สวัสดี
Payday กัน
ถุยนานแล้ว
อ้าวเหรออ๋อลืม
เอ้ยเอาคีย์การ์ดมา disable นี่หน่อยดิมันนี่หน่อยใครมีคีย์การ์ดอะ
ไหน ผมครับ
มาตรงนี้หน่อยดิเนี่ย
ไหนฮะ
นั่นแหละแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก อยากให้ทำเล่นๆอยากเห็นมีสีเขียว
เออ สู้ๆครับคุณลูกน้องสู้ๆโอ๊ยทำไมผมโดนยิง ผมเจอละ
ไม่ค่อยอยากยิงเลยเปลืองกระสุนกับพวกนี้
เจ็บนะเนี่ยเจ็บเจ็บเจ็บรู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมมันเจ็บ
เฮ้ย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  What the fuck
ปิว
โอ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
ปีนขึ้นมาเหรอ
เกมนี้ตำรวจเกมนี้แปลกนะเวลาถ้าเกิดจะตายนี่เรายิงตัว
เฮ้ยมันมีตู้ ATM อ่ะไปเปิดตู้ ATM ได้
เปิดสิจ้า
แต่เดี๋ยวรอบทแอสซอลก่อนค่อยเปิด
คือถ้าเกิดเรายิง
ได้5,000
โอ้รอเดี๋ยวรอบทแอสซอลแล้วค่อยไปเปิดตู้เซฟเอ้ย ATM
คือเกมนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยแปลกมากถ้าเกิดเรายิงตัวแล้วตายนะหมวกจะหลุด แปลว่านั่นตายแล้ว โอ้โดนยิง
มันเป็นวิธีการดู
อ๋อไปไหนนั่นน่ะไปไหนนั่นน่ะ
อ๋อมันเป็นวิธีการดูเหรอ
ใคร
มาอยู่ตรงนี้สิจะไปไหนไกล
ไปเก็บกระสุน
อ๋อ
อ้าวเอ้ยเลือดจะหมดนี่หว่านี่
โอ้มาไงมาไงเดี๋ยวมาไง
อ๋อก็เกมนี้ก็เลือดจะหมดหรือเลือดไม่หมดก็ดูตรงกลมๆนะฮะ
จะบอกทำไมเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้ว
รู้แล้วเหรออ๋อโอเค
ตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย
คนเราไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
เจ็บนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เจ็บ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 
หลบอยู่ตรงนี้ดีกว่าไม่อยากไปไหนแล้ว
นี่
ถ้าเทียบภาคนี้ overkill กับภาคที่แล้วนะครับ ก็ภาคนี้ก็ overkill ค่อนข้างง่ายกว่าเยอะเลย
หรอ
เหรอ
เหรอ
ผมให้โอกาสคุณพูดใหม่
พูดอีกทีหนึ่งมันง่ายกว่าภาคที่แล้วนะครับ
เฮ้ยมันปรับใหม่นะยากมาก ปรับ
อ๋อผมลืมไป
มันเพิ่งอัปเดต
อ๋ อเพิ่งอัปเดตโอเคงั้นเราอัปเดตเหมือนกันแล้วกันค่ะ เราอัปเดตให้
คุณนี่พูดจาไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ เฮ้ยมันเข้ามาข้างในแล้วเหรอเอ้ย เกิดอะไรขึ้นทำไมมีสโมกโอ้ยเอ้ยแย่ตำรวจตาย ไม่ใช่
อู้เจ็บเจ็บจุงเบ
อุ้ยใครยิงผม ใครมา
ย
เรา โอ้โหโล่มาโอ้โหเลือดดิ่งแล้ว
สู้ๆครับสู้ๆครับ
ไอ้เหี้ย โอ้ย
คุณพูดจาเพราะๆครับ โอ้ยโดนยิงโอ้โดนยิงโดนยิง
มองไม่เห็น เฮ้ยมาเป่าหน่อยคนนึงมีคนนึงอยู่ในห้องเนี้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยแฮะ
โดนยิง
แกหน่อย
โอ้ โอ้ตก ตก รู้สึกโง่ไงไม่รู้ตก
เอาเหี้ยบอด หมดแล้วซอแล้วมั้งเนี่ยได้แล้ว
ยัง
ยังจะหน้าด้านหน้าทนไม่กลับกันอีกแล้วไม่กลับบ้านกลับช่องกันหรือไงลูกเมียไม่ถามเหรอไม่ถามหาเหรอมาทำ
อุ้ยโลมาโลมาเหรอ
พัดหัว โลมา
โลมา โลมา
ไม่ใช่โลมา
โอ้ใครก็ได้ตบมันที
โอ้อ้าล่วงแล้ว
ช่วยครับช่วยครับ
รอบอทเดี๋ยวบอทจะช่วย ได้ไหมบอทช่วยหน่อย
อู้เจ็บนะเนี่ย ผมว่าเราควรจะออกไปได้แล้วนะ
เอาหมดแล้วซอสิ
เราคืออะไรครับ โอ้ล้ม
โอ้โอ้
แบบรอ
อุ้ยชิวมาสวยละ
ตายแล้ว ตาย
ไหน
เอารอตายแล้วตายแล้ว ใครก็ได้มาช่วยที ผมไม่หรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมคุณนี่เป็นภาระของผมจริงเลยเนี่ย อุ้ย คุณ
อุ้ยลอยเลย
บังอาจมากเลยนะเนี่ย แล้วคุณเอาอะไรกันมาคุณไม่ได้เอาไอ้กระป๋องกระสุนเอ้ยไม่ใช่กระเป๋ากระสุนมากระป๋อง
ECM จ้ะ
EPM คือ
T4 จ้ะ
นั่นไงขอบคุณครับ
อย่าถามนะ T4 คืออะไร
ทำไม C4 หายไปไหนหมดอ่ะ
เลือดก็ไม่มี
อ๋อ วางเล่นละวางเล่นหมด
เลือดก็ไม่มีนะ
ว่า โอเค
ผมว่าเราควรจะไปได้แล้วแหละ
ไปเปิดตู้ไปเปิด ATM กันดีกว่า
ไม่ปาดแล้วกลับ
อยู่นี่ไม่ช่วยดีฟหน่อย
รู้ไหมมันเสียเวลา def คืออะไรครับ
ย่อมาจาก Defense นะครับ
มันคือ defense
เอส 28,000ไปเถอะ
เอ ไปไป
เพจ
อู้โดด
คือตำรวจเกมนี้นี่ฉลาดมากผมพูดจริง มีดีแค่ปริมาณนะฮะคุณภาพไม่มี
มากันทั้งกลมก็ยังไม่ชนะนะครับ
โอเคครับจบไปแล้วนะครับสำหรับด่านหนึ่ง ถุย
แล้ว เงินมันน้อยน้อย
จบแล้วเหรออ๋อนึกว่ายังมีต่อ
ได้ Instant Cash เยอะกว่ากระเป๋าอีกนะฮะ โอ้ได้เกือบแสนเลยเนี่ย
โอ้ 90,000 ไม่น่าเชื่อ
XP มันไม่อัพอ่ะ
50ครับ50ไหมครับกระดิกแค่นี้คุณหมายความว่าไงเนี่ย
มัน normal
โอ้โห ผมก็ไม่ได้ดู
เฮ้ยโน ยังหนักขนาดนี้เลยเหรอ ภาคนี้มันคืออะไรกันเนี่ย
มันปรับ
เฮ้ยได้ปืนครับนั่น
โอ้
ไม่ใช่ปืนเฮ้ย EXP
เฮ้ยน้องมองเหนื่อยอ่ะ เฮ้ย
15,000
หล่ออ่ะ
จบกัน
อะไรเนี่ย
รออยู่คนเดียว
นี่ครับมันเป็นห
หล่อไม่สนใจด้วย
น้าตา skill เอ้ย skill
เอานะฮะก็จบไปหนึ่งด่านและ
สำหรับหนึ่งด่านที่
ที่
ใช้เวลา จะนานหรือไม่นานดี
มันฮามาก
อะไรฮ่าฮ่า คือจริงๆเนี่ยพวกผมไม่ได้ตั้งใจเลยหรอกไอ้ Payday เนี่ย
จู่ๆก็ไม่ได้จู่ๆก็มาเล่น
คือจริงๆตอนนี้พวกผมควรจะนอนแล้ว
จริงตอนนี้พวกผมมาควรจะเล่น Splinter Cell แล้วก็ cast เกมนี้กันนะ
อย่าบ่นเลยนะ นี่มันเที่ยงคืนครึ่งแล้ว
ยังไม่ง่วง
ใครบางอาจชวนก็ไม่รู้
ยังไม่ง่วงเลย
งั้นเราไปเล่น Splinter Cell กันต่อดีกว่า
พวกคุณนี่ทรมานผมเนี่ยอยู่ดีมาชวนผมเล่นเกมแย่จริงเลย
ใครไม่รู้บอกจะเล่นเกมเมื่อ4 ทุ่ม
อย่าให้รู้นะ
อย่าให้รู้นะ
โอเค เราเจอกันต่อเกมหน้านะครับไอ้ยะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
ได้ครับ